ทำนิติกรรมอำพรางของที่ดินคุณชูวิทย์ก็ปรากฏว่าคุณชูวิทย์เองก็บอกว่าเขาไม่ผิดผมก็เลยคิดว่าคนที่จะชี้ขาดได้น่าจะเป็นกรมสรรพากรตกลงแล้วมันเป็นนิติกรรมอำพรางหรือเปล่า คือมีคนร้องเรียนมา ว่าทางคุณชูวิทย์และครอบครัว ได้เลี่ยงภาษีจากการขายที่ดิน ให้กับตระกูลตัวเอง จากบริษัทซึ่งเป็นของตัวเองให้กับลูกของตัวเอง ลูกตัวเองก็โอนต่อไปให้อีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเป็นของตัวเองเหมือนกัน โดยที่คิดราคาค่าที่ดินที่โอนให้ลูกเนี่ย วันละ 200,000 บาท แต่พอลูกได้รับแล้วเนี่ยลูกก็ไปโอนให้บริษัทอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งเป็นบริษัทของตัวเองเช่นกัน ของลูกหลานตัวเองเป็นเจ้าของหมด คือตั้งแต่บริษัทโอน ต้นแรกเนี่ยเป็นของคุณชูวิทย์แล้วลูก4 คน พอโอนมาแบ่งที่ดินมาเป็น4 แปลง โอนให้ลูก4 คน เสร็จลูก4 คนก็โอนต่อให้กับบริษัทใหม่ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ ลูก4 คนก็เป็นเจ้าของอีก เขาก็เลยคนที่ส่งมาก็บอกมันเป็นนิติกรรมอำพราง โอนขั้นแรกเนี่ยเขาเสียภาษีแค่11 ล้านบาท ใช่ไหมฮะ แล้วปรากฏว่าไปถึงที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีการเสียภาษี สรุปแล้วเนี่ยถ้าเป็นนิติกรรมอำพราง คุณชูวิทย์ต้องเสียภาษี359 ล้านบาท ถ้าผิดจริงก็ต้องโดนค่าปรับอีกเท่าตัวอีก359 ล้านบาท โดนค่าภาษีเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเบ็ดเสร็จทั้งหมดคุณชูวิทย์และตระกูลต้องเสีย900 กว่าล้านบาท ผมขี้เกียจทะเลาะกับคุณชูวิทย์ในเรื่องนี้เพราะคุณชูวิทย์ก็บอกเขาไม่ผิด เพราะว่าเขาทำงานมาแล้วเขามั่นใจเพราะเขาเป็นนักบัญชี นักภาษี ผมก็เลยนึกในใจเขาคงจะรู้จริงแต่เอาเป็นว่าความจริงมีหนึ่งเดียว คนที่จะชี้ขาดเรื่องนี้ได้ น่าจะเป็นสรรพากร ผมก็เลยมายื่นเรื่องเอาหลักฐานทั้งหมดให้สรรพากร พอสรรพากรได้เรียบร้อยแล้ว สรรพากรก็จะเป็นคนที่ดำเนินตามขั้นตอนแล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็สอบถามและในสุดแล้วก็คงจะมีมติออกมาว่าเป็นนิติกรรมอำพรางหรือเปล่า ถ้าเป็นนิติกรรมอำพรางคุณชูวิทย์ก็ต้องเสียภาษีตามที่ผมบอกเบ็ดเสร็จ900 กว่าล้านบาท แต่ถ้าไม่ใช่ก็จบ อันนี้เป็นเรื่องที่ยุติธรรมมาก ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันไม่ต้องมานั่งเถียงกันนั่นคือเหตุผลที่ผมมาที่นี่